เอออันนี้ฮันเม่ทักคือได้มาแน่เม่ทักคือเนาะนางโลดนนางอยู่พุ่นก็ได้นางเนาะอืมเราว่าบ่ได้ล้วคืออืมเราเป็นคนว่าบาา่ได้แล้วกินหอดลูกแล้วเรามาอยู่น้ำยาคอ,อยนี่แล้วตั้งปีอะไรเงี้ยยากว่ายากว่าปีไปเงี้ยเราเอามาเลี้ยงมาเบิ่งมาแย่งมาดูแลแล้วคือ ตะกี้อ่ะนะปัวยุหมกแล้วแม่เลยพยายามนิดน,น,นึงไัล้ลูกนึงบัตรนี่แหละกับเอกบัตรสปอร์ตนี่ยังให้เพิ่นเลยกับว่าเพิ่นอาะัวเพิ่นหลักล,กลกุงกรุงเทพอืมแล้วไม่ได้ข่าวเลยผู้ขายยังนี่ก็เ็กบัตรไทยเ็กบัตรให้มาสี่ห้าเดือนเก้าเดือนสิบเดือนแล้วให้มาย่างแม่ท่านึง ้แม่หูจักว่าลูกนี่ยังมีชีวิตอยู่ไปเห็ดบัตสสปอร์ตไปบนไปวนไปเลยบนบัวบาเลยวนบัวาเลยแต่ก่อนก็อยู่น้ำม่ยานี่แล้วเอามาเลี้ยงวาสั้นเสอะนีเอามาเลี้ยงน้ำทั้งแม่ทั้งลูกบัานในลูกนั่ใหญ่เป็นสาวแล้วแต่ไปเห็ดบัตสสปอร์ตให้เ็ไปทำงานเมืองไทยก็เลยได้พวอยู่เมืองไทยก็เลยบริตติต่อมาเลยได้ลูกหนึ่งเห็นวะตอนนั้นตอนนี้มันได้ลายแล้ว อันนี้หันแม่แม่น่ะกินฮอดแต่แท่นนี่นะคนมาอยู่น้ำยายาขายเปลืองนี่แหละนี่ยาเอามาเลี้ยงแต่เท่าไรปีอะไแล้วเนี่ยบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีเอกยบ่มีแม่บ่มีเกัยมีน้องเพื่อนซ้านกับบ่มีอันนี้หันแม่ท่าอันนี้ไปไหนได้กินฮอดลูกบ่ลูกสาวนะ กึกแล้วว่าบ็ได้เดี๋ยวนูะได้ลูกอยากินดออยากอดี้แล้วว่าพวงพายใหญ่พายเราก็เป็นยุ่นยิบแซวอันนี้แหละเราก็ได้นี่ยเลยเรากินฮอดละลูกราวลายนะดอกพี่น้องนางเงาสางวงลูกมาเงี้ยๆแล้วก็งาอย่างว่าอีต้นนองสันเอาผมเป็นคนดีข่าวหวยเล้าเผื่อเราเหองเราอนีค่ะ ขินหอดลูกว่าไม่ท่าบไ่ได้ยินดอกขินหอดบ่ลูกหันนั่งหันแล้วหันก็ได้ขินหอดดูว่าไม่ท่าวินหอดลูกลาวลูกลาวหันสื่อนางอ้นเนาะอยู่ประเทศลาวสื่อนางอน้นไปอยู่หมุกทหารเลยสื่อนางดาวไปอยู่หมุกทหารเลยสื่อนางดาวได้ก็ได้พัวไทยกาลสินสื่อพัวบนเกิดจักไดก่อน สื่อต้อมให้ผัวเบนสื่อไก่แต่ผมหู้นามสกุลดวนผมหู้น่ามสกุลว่าจะก้าวไแต่ผมหู้นานสกุลมึงดูหน่อลาวนี่ินฮอดเบ้ากับโบเป็นอ่าฮอยูอ่น้ำยาย่าเอามาเรี่ยงเขาได้ปีเลยสี่สิบป,ปีเลยแล้ววะสามสิปสปสมบปีเจ้ากว่าปีแล้วมันไปข้าวแล้วยัง,งงงตอะ แล้วก็เถ่าเลยแด้วนี่กินฮอดลูกอยากเห็นหน้าลูกลูยกับไปทางใดก็โบกจั๊กเอกแล้วก็เป็นแล้วก็ยิบอันนี้ก็เป็นอยู่นี่ยิบน้ำพึ่นเห็ดกองบุญกองยางนั่งดีเราก็เงาเป็นกระตุ้นเหรอฮะเนี่ยเราเนี่ย่ยากขอยเป็นคนเลี้ยงคนเกลือเพึ่นนี่แล้วอุบัตหตนะฮะนี่นนอะเอ้ย กินทอดบ่ลูกสาวนะกินทอดลูกสาวอ้นบ่อีอ้นบ่อีนางอ้นบ่เป็นสาวคืนใหม่เลยก็ไปไทยเลยก็แล้วเลยแล้วก็นั่งเสาวอยู่นะภาษาใบเนี่ยลูกมุจักกันแต่คราววงจักปันไดเมืองบ้านพิอ่ะเอามาอยู่นํายา์คอย หลายฝ่าละปีอลไยเงียคิดฮอดลูกเราไห้นำขุมมืออยู่คูได้พบเห็นบอกคุณจักลูกสาวเล่านั่นติดต่อมาในเด้อแอดมาแอดมานี่แหละ o ู t ท b e สร้างเป็ดแม่พรก็ได้จ้าอันนี้ก่อนจากพี่น้องลาไปก่อนบ๊ายบาย